สวัสดีครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วมาทานข้าวด้วยกันครับทุกคน วันนี้ผมมีเมนูอะไรมาดูกันครับ ว้าว เมนูอะไรครับเนี่ย อันนี้ผมตั้งชื่อว่าเมนู ผัดกะเพราไข่ใส่ปลาร้านะครับ <laughs> ใครเคยทานบ้างครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับ แล้วก็มีต้มยำกุ้งด้วยนะครับ นี่สดน้ำร้อนๆนะครับ มาม่าต้มยำกุ้งนะครับ ผักก็มีแตง แล้วก็มะเขือนะครับ มีแบบต้มด้วยนะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับ มาเติมพลังกันก่อนนะครับ กินให้อิ่มนะครับ ให้มีพลังนะครับ แล้วก็ไปสู้งานกันต่อไปนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ไปด้วยกันครับ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ เราเป็นคนมีค่านะครับ หลายค่าเหลือเกินนะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ